แล้วในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเล่น map Toilet Tower Defense เนื่องจากมีคนคอมเมนต์มาขอให้พี่ไปลองเล่น โดยเฉพาะไอเหลี่ยม มันขอมาไม่หยุดทุกคน เพราะว่าไอเหลี่ยมเนี่ยมันคลั่ง map นี้มากคลั่งขนาดที่ว่าวันๆไม่ทำอะไรร้องแต่เพลงดอมดอม yes yes ซึ่งเพลงอะไรพี่ก็ไม่รู้จักนะ แต่ที่แน่ๆ มันอ้อนวอนอยากให้พี่มาเล่นด้วย บอกว่าจะพาพี่ไปติดบอร์ดในเกม แต่ในคลิปนี้พี่จะยังไม่เล่นทุกคน เพราะว่าพี่อ่ะยังเล่นไม่เป็น งั้นวันนี้พี่จะมาลอง AFK ในเซิร์ฟธรรมดา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีใครใจดีให้ตัวพี่แบบฟรีๆไปเล่นบ้าง เราไปรับชมกันเลยดีกว่า Let's go ไอโยก็สวัสดีน้องชายเล็กทุกคนที่เรียกพี่ว่าไอแก่ด้วยนะครับ คลิปนี้พี่จะมาเล่น map Toilet Tower Defense อย่างที่ต้นคลิปที่พี่บอกไปนะครับว่าพี่ยังเล่นไม่เป็น ซึ่งตอนเนี้ยพี่ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่หน้าเกมมันก็อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ก็คือใครเป็นผู้เล่นใหม่แบบพี่ต้องบอกเลยนะว่าก็มีงงอ่ะ เพราะว่าขนาดเดินมาปุ๊บยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรบ้างนะ แต่ที่แน่ๆมันจะให้เสียตังค์อย่างเดียวเลยเนี่ย เดินไปตรงไหนก็จะมีให้ซื้อเสีย Robux อย่างเดียว ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เติมนะ เพราะว่าเรายังเล่นไม่เป็นนะคุณผู้ชม นี่ข้อพิสูจน์เลยว่าเล่นครั้งแรกดูครับศูนย์ win ศูนย์ gem ศูนย์ coin นี่ครับ ไม่มีอะไรเลยนะคุณผู้ชมก็คือมีแต่ตัวโง่ๆหรือเปล่าอันนี้ Speaker Man Basic โอ้และราคาอยู่ที่ ร้อย เหรียญเหรอ ซึ่งพี่ก็เล่นไม่เป็นนะ แล้วก็เนี่ยในคลังมีแค่ หนึ่ง ตัวนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะลองไปหาในเซิร์ฟธรรมดานะว่าเผื่อโชคดีนะครับผมเจอคนรู้จักอาจจะให้ตัวเรามาแบบฟรีๆนะ เห็นว่าเกมนี้มีระบบ trade เนี่ยเนี่ยใช่ไหมนน่าจะเป็นระบบ trade นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองเซิร์ฟธรรมดากันดีกว่าเอาละครับทุกคนตอนนี้พี่ก็เข้าเซิร์ฟธรรมดามาเป็นที่เรียบร้อยนะ ต้องบอกเลยนะว่าค่อนข้างที่จะ lag แล้วเขายืนทำอะไรกันอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหน้าล็อบบี้นะ เหมือนในเซิร์ฟ V เลยนะคุณผู้ชม เหมือนกันเลยแต่แค่มีคนมายืนออแล้วเขายืนทำอะไรกันอ่ะเต็มไปหมดเลย อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะบอกว่าฟรี Robux อันนี้หลอกหรือเปล่าเนี่ยฟรีโลมงฟรี Robux เนี่ย เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะทำการยืนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยหน้าล็อบบี้เนี่ยไม่รู้ว่ามีคนไทยหรือเปล่าเดี๋ยวดูตรงช่องแชทก่อนช่องแชทโอ้โหโอ้โห แล้วมันสแปมข้อความแบบรัวๆคุณผู้ชม ไม่มีคนไทยเลย ไม่เจอประโยคที่เป็นภาษาไทยเลยนะ หรือว่าต้องไปหาเซิร์ฟคนไทย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ลองไปหาเซิร์ฟคนไทยก่อนดีกว่าเผื่อโอกาสที่จะได้ตัวฟรีมากกว่านี้นะ มาเซิร์ฟฝรั่งน่าจะไม่มีใครรู้จักเรานะ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้พี่ก็หาเซิร์ฟคนไทยเจอเป็นที่เรียบร้อยนะ เนื่องจากว่าเข้ามาปุ๊บก็มีคนพิมพ์ภาษาไทยนะ แล้วก็มีคนมาพิมพ์หาพี่นะ FC FC โอ้แล้วคนกด trade มาเต็มไปหมดเลย แล้วตุ้ยนุ้ยก็มาว่ะ อุ้ยตุ้ยนุ้ยก็จอยมาด้วยว่ะ มาแล้วพี่หัวไฟดูเสื้อผมดินะวะดูเสื้ออะไรอะไอแก่เหรอใช่ไหมเขียนว่าอะไรไอแก่โอ้ไอนี่แรงนะแอบแรงนะน้อง FC FC โอ้ขอบคุณครับโอ้ FC ครับพี่แก่โอ้ยเต็มไปหมดเลยอะใครครับเนี่ยโอ้แล้วมีคน trade มาแล้วคนแรกครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูครับว่าพี่จะได้ตัวโหดหรือเปล่าปั๊บเฮ้ยมาว่ะ M U I เจ็ด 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 เก้า หก เจ็ด เฮ้ยเราให้ตัวอะไรอะ Legendary นะครับ เป็นตัวสีทอง สีเหลือง เฮ้ย แล้วอะไรเนี่ย เป็นหม้อไหหรืออะไรเนี่ย Exclusive อ๋อ เหมือนเป็นกล่องสุ่มหรือเปล่า มีอะไร เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์จุดหนึ่ง ให้หรือเปล่าน้อง ใครให้ครับเนี่ยอุ้ย ให้จริงเปล่าสาม สอง หนึ่ง อย่ากระตุก อย่ากระตุกเฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมสำเร็จนะครับ แล้วตอนนี้อุ้ยมีคน trade มาอีก แต่ว่าขอดูก่อนอุ้ยเอา trade มาไม่หยุด เอาอยาก trade ก็ trade มาน้อง ใครครับโอ้ย mythic เหรอตัวสีแดง เฮ้ย นี่มันแบบว่าสุดยอดเลยหรือเปล่า ของแรงที่สุดในเกมหรือเปล่าเนี่ย สีแดงเนี่ย เฮ้ยให้ป่ะเนี่ย เฮ้ยให้เหรอ เฮ้ย เอาดีน้อง ขอถามจริงสาระ เฮ้ย ให้จริงโอ้เอาดี ขอบคุณมาก ใครก็ไม่รู้เมื่อกี้ อ่านชื่อไม่ทัน แต่ว่าเองไปดูในคลิปเอาแล้วกันนะ พี่ต้องขอบคุณเองมากเลย คือเองให้พี่ตัวสีแดงมา mythic นะ ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่า เพราะว่าพี่เพิ่งเล่นครั้งแรก อันนี้น้อง สิบสี่เยียมา ใครให้มาก็เอาหมดอะตอนเนี้ยเฮ้ยแล้วให้หรือเปล่า เขาพิมพ์อะไรมา เอาไหมครับพี่ เอาหมดครับน้อง <laughs> บอกเลยว่าเล่นไม่เป็นนะ เอามาหมดอะใครให้ตัวไหนก็เอา เอฟ ซี นะครับพี่ ครับ น้องชาย <laughs> อุ้ยขอบคุณมากครับอุ้ยแล้วมีคน trade มาไม่หยุดจริง เอาเอาแล้วไก่ย่างอะไรนี่ trade มาด้วยอะไรนี่ ที วีดอมดอม yes yes โอ้ยพี่ เอฟ ซี ไว้ครับ อะไรอ่ะ ให้ตัวเอาไหม น่าจะให้ตัวตัวอะไรตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ เฮ้ย สีน้ำเงินอะไรอ่ะ godly อุ้ย mythic สามตัวเหรอหนึ่งสองสามเฮ้ย แล้วก็ exclusive อู้หูหูหูอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย กี่ตัวเนี่ย อันนี้แถวละ แถวละห้านะสี่แถวก็ยี่สิบยี่สิบสองตัวยี่สิบสามอุ้ย ตัวแดงมีสี่ตัว ให้จริงเหรอครับ อุ้ย ตัวแดงห้าหกเจ็ดโอ้โหคืออะไรอ่ะ อันนี้โมปะเนี่ยน้อง ไอทีวีดอมดอมเย็นเย็นเนี่ยให้จริงไหมเนี่ย ใช่ครับ ผมให้อุ้ยเราก็กดเขียวแล้วนะ ไปครับน้องห้าสี่ให้จริงไหมเนี่ยสามสองหนึ่งเฮ้ยหุ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่ง trade ใคร trade มาโอ้โหแล้วคน trade ไม่หยุด พอพอได้แล้ว ขอดูก่อน อุ้ยตอนนี้เราได้มาโอ้โหตัวสีชมพูอันนี้น่าจะเป็นระดับที่ระดับเริ่มต้นหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าได้มาเยอะเหลือเกินนะ แล้วก็อันนี้ godly กับ mythic ใช่ไหมสีแดงเป็น mythic ไม่รู้ว่าสีแดงหรือสีน้ำเงินอันไหนโหดกว่ากันนะ แต่ที่แน่มี legendary หรือว่าสี legendary โหดสุด อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะ อันนี้มี epic ด้วย เดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่ trade อีกสักสองสามคนก็พอนะ เนื่องจากว่าไม่ไม่อยากรับมาเยอะสำหรับคนที่ให้มาพี่ก็ขอบคุณด้วยนะ รู้สึกว่าได้มาเยอะเกินกว่าที่เราคาดหวังนะคุณผู้ชมตอนแรกกะว่าได้ประมาณสักสองสามตัวนี่ครับอย่างเนี้ยให้คนละตัวก็โอเคแล้วนะ อันนี้แบบให้เวอร์จริง ให้มาประมาณเกือบสามสิบตัวได้มั้งไม่ได้นับเลยนะ แต่ที่แน่ๆคือพี่ก็ไม่รู้ว่ามันมีราคาหรือเปล่าทำไมเขาให้ง่ายกันจังวะเอาแล้ว trade มาไม่หยุดเอาอีกสักคนก็ได้คนนี้เป็นแต่งตัวเป็นเบคอนอ่าโอ้โอ้อันนี้มีระดับ rare แล้วก็ uncommon ไม่รู้ว่าได้ทุกแบบหรือยังนะ ที่มีคนมาให้เราแบบฟรีๆนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วคือปิดรับมันปิด trade ได้ไหมเนี่ยขอบคุณทุกคนที่ให้ตัวพี่มาแบบฟรีๆนะครับโอ้โหแล้วมันไม่หยุด trade เลยมันปิดตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้ตั้งค่าเดี๋ยวลองดูตั้งค่าปิดได้หรือเปล่าเอ้ยโอ้โหน้องเลิก trade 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 โอเคโอเคเออปิดไปเลยปิด trade ขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องชายเล็กที่ trade ให้ตัวพี่แบบฟรีๆพี่พอแล้วน้องคือมันเยอะเกินคุณผู้ชมก็คือแบบคนไทยทั้งเซิร์ฟเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะแต่ที่แน่ๆก็คือ trade มาไม่หยุดก็เกินไปแล้วนะครับเพราะว่านี่ครับตอนเนี้ยพี่เพิ่งเล่นใหม่วันแรกสี่สิบเจ็ดตัวทับ หนึ่งพัน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกาชาด้วยหนึ่งอันนะเป็นกล่องสุ่มให้เรามาสุ่มนะซึ่งน้องคนไหนให้มาไม่รู้พี่จำไม่ได้แต่ที่แน่ๆพี่ขอเปิดเลยละกันปั๊บไหนอะเกิดแล้วแล้วเป็นยังไงต่ออ้าวอ้าว ไหนอะ โอ้ยโอ้โห lucky นะครับ เป็นตัวสีเขียวน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า uncommon โอ้โห ได้ระดับที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ยังไม่ได้นะโอ้แล้วมีคนแบบว่าพิมพ์ เอฟ ซี อะไรเต็มไปหมดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะขอตัวโทรไปหาน้องเหลี่ยมก่อนนะ เนื่องจากว่าตอนเนี้ยพี่ได้ตัวมาแล้ว แต่ว่าพี่ยังเล่นไม่เป็นนะ เดี๋ยวพี่จะไปให้น้องเหลี่ยมมันสอนพี่นะว่าเล่นยังไงนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้พี่ก็กลับมาในเซิร์ฟ V ของพี่นะ ต้องบอกเลยนะครับว่าถึงเราจะได้ตัวมาประมาณเกือบ ห้าสิบ ตัวนะ ก็คือได้มาทั้งหมด สี่สิบแปด ตัว พี่ก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าพี่เล่นไม่เป็นจริง ๆ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะเชิญน้องเหลี่ยม หรือว่าไอเหลี่ยมของพี่เนี่ยมาช่วยพี่สอนเล่นนะ เพราะว่าพี่เล่นไม่เป็นจริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะโทรหาไอเหลี่ยมก่อนนะครับผม นี่กดโทรเฟซเลยละกัน ฮัลโหลครับน้องชาย
ว่าไงครับพี่ชายโทรมาทำไมเหรอครับนี่โหล
ว่าแต่เอ็งเล่นแบบ Toilet Tower Defense ไม่ใช่หรอ เห็นเอ็งเล่นแบบทั้งวี่ทั้งวันเอ็งชวนเอ็งเคยชวนพี่เล่นนี่
ใช่ครับทำไมเหรอ
ก็เห็นเอ็งอยากให้พี่เล่น
พี่เล่นเหรอ
วันนี้พี่อะทำคลิปเล่นเลย คือแบบว่าพี่เข้าเซิร์ฟไปเซิร์ฟธรรมดา ลองพี่กะว่าแบบไม่มีใครรู้จักพี่หรอกกะไป AFK เฉย ดูดิว่าจะมีใครรู้จักพี่ไหม สรุปมีคน trade มาให้พี่แบบว่าประมาณเกือบห้าสิบตัวน้อง
เหรอพี่
เออจริง แต่ว่าได้ตัวแดงตัวเหลืองอะไรพี่ไม่รู้หรอก เพราะว่าตอนเนี้ยพี่เล่นไม่เป็น เอาเป็นว่าเอ็งเข้าเกมมาเล่นกับพี่ได้ไหม มาสอนพี่เล่นหน่อย
ได้ครับได้ได้ได้
มาเอ็งเข้า Discord มาเลยน้อง
ได้ครับ
ฮัลโหลน้องเหลี่ยมเอ็งเข้าเซิร์ฟวีพี่มายังน้อง
เข้ามาแล้วครับ
นี่ครับแล้วแล้วลิสแต่งตัวอะไรนี่น้อง
ลูฟี่ครับ
โอ้ยแล้วลูฟี่อันนี้เกียร์ห้าเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เออว่าแต่แบบนี้มันเล่นยังไงเนี่ย
มันก็คล้ายๆเอาสตาร์พี่
คล้ายๆ All Star แต่ว่าพี่อ่ะเมื่อกี้ที่พี่บอกไปตอนที่โทรไปหาเองในเฟซอ่ะคือพี่ได้ตัวมาเนี่ยเนี่ยแล้วพี่ส่งรูปให้เองดูแล้วเองได้ดูยัง
ดูแล้วครับคือแบบตัวเยอะจัดเลยเออพี่แล้วพี่สนใจแล้วพี่สนใจแลกกับผมไหมล่ะ
ใช่ไหมน้อง อะไรน้อง แลกอะไร
คือแบบเป็นแบบสุ่มกาชาอะไรงี้ประมาณนี้
แลก สุ่มกาชาอ่าสุ่มกาชาอ๋อนี่เหรอใน shop ปะพี่เห็นอยู่
ใช่ครับ
เมื่อกี้พี่เปิดดูคร่าวๆก็จะมีอะไรอ่ะเขาบอกว่าต้องใช้
ใช่ครับ
gem แล้วคือ gem มันหาจากไหนอ่ะ
ก็คือเก็บจากรายวันไม่ก็เอาไปหาเทรดครับ
อ๋อแล้วเองสอนพี่เล่นได้ไหมไหนไหนพี่อยากได้สัก gem อ๋อเนี่ยตรง quest ป่ะเฮ้ยวันหนึ่งแค่สิบห้า gem เองนี่หว่าแต่ว่าอันนี้เป็นของสัปดาห์ quest ของสัปดาห์
หรือหรือพี่กดไปที่ shop แล้วพี่เลื่อนล่างสุดแล้วพี่ก็กดเลยพี่
ไหนโอ้เดี๋ยวนะสองร้อย gem สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux หนึ่งหมื่น gem ก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ถือว่าแพงไหมเนี่ย
ก็สำหรับผมผมว่าแพงนะ
หนึ่งหมื่น Robux น่าหลายพันนะคุณผู้ชมประมาณ สองสามพันได้เลยนะก็เอาเป็นว่ายังไม่เติมนะครับเพราะว่ารู้สึกสิ้นเปลืองเกินไปแพงไปเนาะเอาเป็นว่าเองมีกี่กล่องคือกล่องอะไรกล่อง Exclusive เหรอ
มันคือกล่องเอ่อใช่ครับมันคือกล่องเอ่อดีเจครับบูเตอร์
กล่องดีเจ อันอ๋อกล่องอันล่างเหรอใช่ไหมกล่องสีทองทองนี่ใช่ไหม
เพื่อซื้อ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มีกี่กล่อง
ผมมี สี่สิบกล่องผมให้ครึ่งหนึ่งเอาเปล่า
ยี่สิบกล่องเลยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ให้ฟรีปะเนี่ย
เออแลกตัวครับแลกตัว
เลขตัวไหนอ่ะพี่ก็มีตัวสีสีอะไรมันโหดสุดอะตัวอะไรอะสีอะไร Mythic เหรอหรือว่า Godly
เออ Mythic ครับ mythic
โหดกว่า Godly อีกเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ปะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าราคาไอ้ Godly มัน
นี่โห
Godly มันสามพันเลยนะพี่พี่ดูเนี่ยคร่าวๆเนี่ยอ่ะเอ็งอยากได้ตัวไหนล่ะ
ได้ไงแต่ก็ก็เออสำหรับผมนะ godly เอายิงอะพี่มันบางตัวมันกากกว่า mythic พี่พี่เอา godly ให้ผมดีกว่า
เออจริงปะเนี่ยพี่เล่นไม่เป็นนะเอ็งอย่าหลอกพี่นะเดี๋ยวละครับ
อืมไม่หลอกครับ
ไม่หลอกชัวร์ปะเนี่ย
จัวครับจัวป้าบเลย
เอ้ยเราไปเสียงเราแปลกๆอ่ะเสียงเราแปลกๆนะ
อะไรเกมปกตินะ
เฮ้ยเรายิ้มอะไรอ่ะรู้เลยนะเสียงแบบนี้ยิ้มมุมปากใช่ไหมเนี่ย <laughs> ฮะฮัลโหล
อะไรก็ได้โหล
โกหกปะเนี่ย
ไม่ผมผมดู YouTube อีกเครื่องนึง
อ๋อโอเค
คือแบบคลิปตลกจัดอะ
อ๋อโอเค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 อ่ะเป็นว่าคนดูครับต้องบอกเลยว่าน้องลิศเนี่ยอยากได้ตัวนี้ก็คือ Godly ใช่ไหมน้องไอที่มันเป็นตัวสีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเอาเอากี่ตัวเอาแค่ตัวเดียวเลยใช่ไหม
ตัวเดียวครับแล้วก็ตัวอื่นด้วย
แล้วตัวตัวตัวสีแดงเอาตัวอะไร
ตัวสีแดง เอาทุกตัวเลยครับ
เอาทุกตัวเดี๋ยวคนดูคิดว่าคุ้มไหมก็คือน้องเหลี่ยมเนี่ยจะให้พี่ก็คือกล่องสีทองใช่ไหมกล่องดีเจอะไรเนี่ยที่เองบอกเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
กี่กล่องนะยี่สิบกล่อง
ใช่ครับ
ถ้ายี่สิบกล่องก็คือ
สี่พันเกมมาพี่
โหสี่พัน gem แล้วเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะสี่พัน gem ก็คือโหเกือบห้าพัน Robux เลยเหรอก็คือห้าพัน Robux เลยอ่ะเองให้เลยเหรอน้อง
ใช่ครับแต่ต้องแลกกับตัวต้องแลกตัวครับ
เฮ้ยแต่ว่ามันคุ้มไหมวะเอาเป็นว่าพี่ไม่รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะพี่เล่นครั้งแรกคนดูลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันว่าตัว Godly แล้วก็ Mythic หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวเนี่ยแลกกับยี่สิบกล่องเอามาเปิดเองคุ้มไหมอะลองก็ได้อะพี่อยากลุ้นด้วยในคลิปนี้พี่ก็อยากลองเปิดนะจะลุ้นว่าดวงพี่เกลือหรือไม่เกลือนะโอเคแต่นี่เป็นตัวที่เขาให้มานะเว้ยไอเหลี่ยมเองเองหลอกพี่วะเนี่ยฮัลโหล
ไม่หลอกครับแล้วผมจะหลอก เอฟ ซี พี่ทำไมล่ะ
เออนะไอเองกด trade มากด trade มาพี่กด trade ไปละรับดิน้อง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
คนดูสา trade มาให้ด้วยนะเนี่ย ต้องเกือบห้าสิบตัวแล้วเอาตัวตึงๆไปหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย Mythic เนี่ยเพราะรู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะเป็นตัวกากๆนะเพราะว่าได้มาเยอะเหลือเกินตัวสีทองถือว่าโหดไหมตัว Legendary นี่นี่โหดกว่าป่ะหรือว่ายังไง
โลโลไหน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 
เนี่ยเนี่ยไอตัวพวกเนี่ยสามตัวเนี่ยสามตัวเนี่ยสีทองเนี่ยมันโหดไหมน้อง
เออสีทองเหรอเออกากหมดอะนอกจากตัวสีแดงมันราคาเจมมันดีอยู่
สี อ๋อคือสีแดงกับสีน้ำเงินคือโหดใช่ไหมที่เหลืออ่อนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะแล้วตัว rare สีฟ้านี่ก็กากเหรอ
กำเลยอะใช่ครับกำเลย
โห กำเลยเหรอโอเคโอเคงั้นให้ก็ได้ตัวสีแดงกับสีน้ำเงินแต่ถ้าพี่เปิดมาแล้วดวงเน่าเอาไงเนี่ยให้ให้ตัวพี่มาเล่นบ้างไหมนี่
ก็ก็ก็พวกนี้ก็เอาไปแบบเอ่อบูสต์ตัวที่พี่มีไง
โอ้โหแล้วดูดิเองเอาของพี่ไปหมดเลยนะอ่าลองก็ได้ลองก็ได้อยากลุ้นดวงเหมือนกันก็
เอ้ยพี่ผมผมขออย่างหนึ่งคือผมอยากได้ตัวเอ่ออะไรนะอยากได้กรีนเลเซอร์อะที่มันตัวสีเขียวๆกับที่เป็นโดรนอะ
ขออะไรนะ สีเขียว แปลกๆนะไอ้นี่มันเล่นเป็นแล้วมันแอบเอาตัวดีไปหมดเลยปะเนี่ย
ไม่ไง
อะไรวะเนี่ยมันเอาเยอะเกินไปละเฮ้ยฮัลโหล
อ่าผมขออีกตัวหนึ่งผมพอเลยตัวที่พี่เราไปเมื่อกี้ผมพอเลย
โอ้โหดูเอาละครับคุณผู้ชมคือไอเหลี่ยมมันเอาของพี่ไปประมาณสาม เจ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าตัวแลกกับกล่องสีม่วง สี่พัน gem ยี่สิบกล่องทุกคนคิดว่าคุ้มไหมเอาเป็นว่าพี่ให้เองละกันแต่เองอย่าหลอกพี่นะว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือของอันนี้คือมันโหดแล้วใช่ไหมนี่ที่เองเอาไปเนี่ยเองโกหกพี่ไหมเนี่ยมันคุ้มจริงไหมนี่
ไม่พี่ถ้าพี่เปิดได้ดีเจที่ผมบอกอ่ะคือพี่กำไรกว่านี้นะผมบอกให้
อ่าแล้วถ้าเปิดไม่ได้อ่ะ
ก็ถือว่าดวงซวยไงพี่
เอาแล้วพี่จะมีตัวเล่นไหมนี่อุตส่าห์ได้ตัวดีๆมา
มี
อ่ะ
พี่ก็ toxic อะพี่พี่เอาไปลงบอร์ดได้
โอเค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 มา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 พี่ก็ไม่รู้หรอกเล่นไม่เป็นเอากดไปเลยก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวคนดูเขาก็พิมพ์บอกมาเองอะมา
ครับ
ได้มาแล้วครับตอนนี้ก็เทรดมาตอนนี้มาได้ยี่สิบกล่องนะครับคุณผู้ชมแล้วดูดิไอเหลี่ยมมันเหลือให้ตัวแดงตัวเดียวมันใจร้ายเกินไปไหมวะเฮ้ย
อย่างน้อยตัว toxic ที่ผมบอกอะโซโล่เอ่อโหมดแบบที่ยากที่สุดได้แต่ไม่ขนาดนั้น
เปิดทีละหนึ่งก่อนลอง
เดี๋ยวผมเปิดเป็นเพื่อนพี่เดี๋ยวผมเปิดเป็นเพื่อน
ลองทีละ ลองลองทีละหนึ่งก่อนเอ้ยเฮ้ยนี่เปิดกล่องปุ๊บอุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
ดีเจ Speaker Man โอ้โห
หัวเกลือ พี่พี่ดูผมพี่ดูผมพี่ดูผมดูผมดูผมป้าบ
ไหนไหนไหนนะอุ้ยโอ้โหอันนี้เปิดทีเดียวสิบกล่อง
เลย ค้างเลย รออะไร
ไหนอุ้ยเฮ้ยตัวแรนะตัวแร
โอ้ย เกลือจัด
อุ้ยอุ้ยแล้วอย่างแหลกมามามาน้องเดี๋ยวพี่เปิดทีเดียวสิบกล่องเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าปั๊บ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 มาครับตัวแร เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
อุ้ย ได้
อ๋อ อะไรวะเนี่ย exclusive หมดเลยเฮ้ยไม่คุ้มแล้วเนี่ยน้องอันนี้รู้สึกแล้วไม่คุ้มแล้วเปิดไปก่อนทีละกล่องครับจังหวะนี้ ปั๊บโอ้โหตัวแรแรแรกับหืม แรอีกไหมแรแรมากอืมโซนเดียวกันครับโซนเดียวกัน ดี เจ Speaker Man มาปั๊บเอ้ยโอ้โห
ใช่ อุ้ยถือว่าได้อยู่นะตัวนี้เอาไปขายต่อได้
เดี๋ยว โอ้โหไอ้นี่โกหกอีกแล้วหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูดิว่า
เอาจริงครับโด
เมื่อกี้เองให้กล่องทองโอ้ตัวนี้
เรื่องจริงเลย
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวนี้โอกาสที่มันต้องเป็นอะไรลำโพงคู่เหรอ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
หาเรื่องให้เสียตังค์หรือเปล่าวะเนี่ยรู้สึกว่าจะเปิดไม่คุ้มเลยนะอันนี้เปิดหนึ่งกล่องเอาหายเงียบเลยเอาเอา
อ้าว
โอ้
อ๋อมันบั๊กไปตัวอื่น้
โอ ยอะไรวะเนี่ยน้องเปิดได้ตัว Exclusive Exclusive ไม่เปิดแม่งรัวๆ
ก็มันสี่เมตรตัวสี่เมตรละพี่
แล้วกดรัวๆไงแล้วกดรัวๆกดรัวๆเอาปั๊บโอ้ยโอ้โหโอ้ อ่วมเลยแม่งอ่วมจริงน้องเปิดไม่สนละเปิดไม่สนลูกใคร
โอ้โห
เอ้า ดี เจ Speaker Man ดี
โอ้โห
เจ Speaker Man โอ้อะไรนี่อ่ะ
ไม่กี่กล่องไม่กี่กล่อง
คือตัว โอ้ยอันนี้มันหลอกมันหลอกกูหรือเปล่าวะเฮ้ย
มามามาดูผมเปิดผมการันตีผมได้แน่นอนดู
อ่าไหนไหนสิบตัวสิบกล่องนะโอ้โอ้โหเปิดมาปุ๊บเฮ้ย
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยนึกว่าได้โอ้โหเกลือจัด
โอ้ไม่เห็นคุ้มเลยน้องแล้วตัวแดงพี่หมดแล้วเนี่ยคนดูเขาอุตส่าห์เอาเทรดมาให้เนี่ยเอ็งหลอกพี่นี่หว่าอ๋อ
ไม่ได้หลอก เอ่ะพี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ตัวที่ผมเปิดให้ด้วยประเด็นอ่ะ
ไม่เอาเอาตัวแดงเอาตัวแดงคืนมาเลยน้อง
อะไรครับตัวไหนไม่มีนะโหล
อ่าได้เหลี่ยมนะไอ้เหลี่ยมนะเอาตัวแดงมาหน่อยน้อง ให้พี่เล่นหน่อย
ไม่มีโหลไม่มี
ก็ไม่ใช่ละไอ้อันนี้แม่งต้มกูละ
ไม่มี ครับมีจริงจริงจริง
ก็ก็ว่ามันมันแอบไปเอาแบบว่าของอีเวนต์มา
ๆไม่
มาให้กูเปิดหรือเปล่าวะเฮ้ย โอ้
พี่พี่พี่เอาตัวที่ผมให้เนี่ยเอาไปเออนะเอาไป แลกเกมมาพี่แล้วพี่เอาเกมมาไปแลกตัวแดงยังคุ้มกว่าอีกนะ
มาน้องไปเล่นกันดีกว่ามาพี่อยากเล่นแล้วเนี่ยว่าแต่มันมันเล่นยังไงเนี่ยฮัลโหลอยู่ปะเนี่ยน้อง
ครับอยู่ครับอยู่ครับ
มามามาไปเล่นกันดีกว่ามามา
เฮ้ยพี่พี่มีตัวเล่นไหมนะพี่
ตัวเล่นคืออะไรอ๋อไอ้นี่เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าเออแล้วมันใส่ยังไงนี่คือกดเลือกเหรอ
ตัวตัวละครไง ใช่ครับ พี่กดแค่ครับกดกดไปเลย
กดเลยงั้นเอาตัวแดงก่อนแล้วกันอันดับแรกตัวที่หนึ่งแล้วไหนต่อน้องตัวอะไรดี
ใช่ แล้วแต่พี่เลยแล้วแต่พี่เลยผมไม่พี่เลือกเลยเพราะมันอยู่ในมือพี่
ตัว โอ้แล้วพี่เล่นไม่เป็นน้องฮัลโหล
เออพี่ผมสงสารพี่ว่าที่พี่ได้เกลืองั้นผมให้ตัวดีกว่า
อ่ะไหนตัวอะไรอ่ะไหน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 เอาตัวแดงไหม
ตัวนี้เลย
อุ้ย
นี่ตัวแดงนี่แล้วก็นี่เลยสว่าน
mythic อุ้ย อุ้ย
เอาเลยไหมเอาเลยไหมนี่กดเลย
เอาดีเอามามามากดเลยครับ
ผมให้จริงๆอ่ะจริงๆหยอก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 
มาดีน้องจัดไป เอา ไอ้นี่ติดเหลี่ยมนะไอ้นี่ติดเหลี่ยมนะขอสาระขอสาระเอาดีๆนี่โอเคได้มาอันนั้นพี่ใส่ตัวแดงอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้ตัวที่เองให้มาปุ๊บเป็นสามตัวแล้วอะไรอีกให้ใส่อะไรอีก
เฮ้ยอย่าไปอย่าสาระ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  แล้วแต่พี่เลย
ตัวนี้อะไรอ่ะสองพันนั้นพี่ใส่ตัวที่มันเขียนราคาแพงๆแล้วกันไอ้ตัวสองพันได้ไหมตัวที่มันเป็นถือเหมือนอะไรอ่ะสีสีทองอ่ะไม่เนี่ยชื่อ Toxic อ่ะน้องนั้นพี่ใส่ตัว Toxic นะ
ใช่ครับเอาเอาเอาตัวโล่มาสองร้อย
สองร้อยห้าสิบหรอ
ใช่ครับใช่ครับสองโล่สองร้อยห้าสิบครับ
อ๋อไอตัวที่ถือโล่โอเคน้องได้ครบห้าตัวแล้วแล้วยังไงต่อเนี่ย
อ่าเราไปลงกันเลยดีกว่ามา
อุ้ยและนี่คืออะไรอันนี้คือโหมดทั่วไปหรือเปล่าอะไรน่ะ Toilet City อ่ะแล้วไปแล้ว
มันคือชื่อแบบครับมัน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 เลือกมันเลือกโหมดอีกทีนึงในแมป
ไปในอีกเซิร์ฟหนึ่งก่อนเหรอ
ใช่ครับ
โอเคน้องสอนพี่เล่นด้วยละกันเองไม่ต้องแบกพี่นะพี่ขอลุยเดี่ยวแต่เองแค่บอกว่า
เอาดี
เล่นยังไงแค่นั้นแหละ
ได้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 พี่กดเลือกสีม่วงเลยพี่สีม่วงเลยแน่ๆไปเลย
Nightmare โอ้โหหกร้อยอ่ะกดโหวตแล้ว Nightmare รู้สึกจะยากสุดหรือเปล่าเนี่ยเพราะมัน easy ได้ห้าสิบเหรียญ
ใช่ครับ
medium สองร้อย hard สี่ร้อยอะไรน้อง
พี่วาง นี่เลยพี่ พี่วางโล่งนี้เลยตรงนี้เลยตรงเนี้ย
โล่วางโล่ตรงไหนน้องแป๊บนึงตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ใช่ครับ
อ๋อนี่นี่นี่
ตังค์ไม่พอปะ
นี่วางละอ่ะเอาเงินไม่พอน้อง
ตังค์ไม่พอ
ชิบหายละ
รอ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 เลยรอรอรอมอนมันต้องเดินอ้อมพี่มันมอนมันต้องเดินอ้อม
ให้วางตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เคเคเคได้ได้แต่เงินมันมีแค่สองร้อยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเว็บต่อไปเนี่ยได้เนี่ยนี่
เอาได้แล้วนี่วางแล้วครับนี่ครับโอ้ยถือโล่อะไรวะเนี่ยกล้องวงจรปิดปะเนี่ย
พี่พี่เชื่อผมป่ะพี่มันไม่โดน stun นะพี่มันสะท้อน damage ได้
อ๋อพี่ก็เล่นไม่เป็นอุ้ยแล้วอะไรเนี่ยไอ้นูบโผล่มาจากโถส้วมอะไรวะเนี่ย
มันคือ toilet ครับไม่ใช่ noob ครับพี่อัปเกรดใส่ตัวนี้เลยพี่
ตายเลย โอ้ยแล้วไงต่อเนี่ยแล้วแล้วก็คือเหมือนเล่นแบบคล้ายๆแบบ All Star เลยปะเนี่ย
อัปเกรด เลย ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันเล่นกี่ wave อ่ะ
ผมวางตัวช่วยพี่
มันมันมีกี่ wave นี่เนาะ
มันทั้งหมดห้าสิบครับห้าสิบครับ
ห้าสิบ wave เลยโอ้โหกด auto skip ดิครับรออะไรอ่ะช้าเกินเอาแล้วเองจะแบกพี่ทำไมน้องพี่เดี๋ยวพี่พี่ลุยเองพี่แบบว่าให้เองแค่สอนเล่นพอ
โอ้ โอเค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 
ถอนถอนถอนไปเอาไปไปไปตัวกากๆเนี่ยอุ้ยพี่วางตัวนี้แล้วละกันนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ปึ๊บโอ้ยโอ้โหโอ้โหในนี่ถือดาบโคตรโคตรรัว
โอ้ยเดี๋ยว พี่เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนครับตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ อ๋อ up อ๋อมันมี up ด้วยเหรอไหนกด up
ใช่ครับมีแอปเกรดด้วย
เนี่ยครับเอ้ยเอาเว้ย มันหลุดไปแล้วนะมันหลุดไปแล้วน้องไปไป
ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงไม่ไม่ต้องห่วงพี่ดูเลือดฐานดูเลือดฐานอย่างเต็มโหลไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหน ไหนครับเลือดฐานโอ้สี่ร้อยโอเคให้มันเข้าไปเนาะไม่เป็นไรฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าพอมันเข้าแล้วจะเป็นไงครับนี่โถส้วมโอ้โห
เฮ้ยพี่มันหลุดมาเนี่ยพี่มันหลุดมาอัปเกรดหน่อยครับโหล
โอ้เอาเก็บแล้ว
หลุดไปตัวนึง
เอาแล้วเนี่ยเอาแล้วเนี่ยเงินหมดแล้วน้องเงินหมดแล้วเงินหมดแล้ว
เก็บต่อเก็บต่อเก็บต่อครับ
อุ้ยแล้วกูจะไหวไหมนี่น้องโอ้โหแล้วพามาเล่น Nightmare แต่เล่นไม่เป็นตอนนี้เลือดเหลืออยู่สามร้อยห้าสิบโอ้
ไหว ไหวชิวเลยพี่ไหวชิวเลยไหวชิวเลยพี่เชื่อผม
ไหวชิว
พี่ต้องให้ผมช่วยพี่พี่ต้องให้ผมช่วยไหม
เออก็แป๊บนึงน้องพี่ไหวพี่ไหวพี่ไหว
ผมว่าควรช่วยนะตัวเล็กมันจะเข้าบ้านแล้วพี่
เออให้เองช่วยก็ได้นะถือว่ายอมให้เองช่วยก็แล้วกันเออเดี๋ยวพี่เก็บเงินก่อนขอฟาร์มเงินก่อน
ผมจะช่วยหลังบ้านแล้วกัน
แล้วตัวไหนมันฟาร์มเงินเองก็ไม่บอกพี่ด้วยนะตัวไหนคือฟาร์มเงินอะน้อง
อ๋อผมไม่ได้ผมไม่ได้ให้พี่อะพี่ประเด็น
เอาเองไม่ได้ให้พี่โอ้โห
มันมีแค่ตัวเดียว ใช่
มันก็ คือมันช้า
ดูเลยพี่พี่ดู damage ผมห้าวิ
เอา เอาตัวหนึ่งร้อยดีกว่าตัวหนึ่งร้อยช่วยฟันดีกว่าตัวหนึ่งร้อยเพราะว่าราคาถูกตั้งแม่งเยอะๆเลยอ๋อมันตั้งมีจำนวนบอกด้วยว่าตั้งได้แค่สิบห้าตัวเหรอ
ใช่ครับใช่ครับครับใช่ครับ
โอ้ shit แล้วทีนี้ยังไงล่ะทีนี้อัพก่อนครับจังหวะนี้เอง ฝากที่เหลือด้วยเพราะว่าตอนนี้อะไรเนี่ยคนโผล่มาจากหัวโถส้วมเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ได้ครับได้
มันคืออะไร
easy พี่ easy easy พี่เชื่อผมป่ะ easy
โอ้ easy ไหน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 เดี๋ยวตัวเองวะไหนคือ
ดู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 
โอ้โอ
slow ด้วยนี่นี่ดู
้ โอ้
ดู ดูตัวนี้พันอืมเป็นไง
โอ้ โอ้ไรนี่อย่างโกงอ่ะมันใส่ชุดเหมือนซามูไรเลยอ่ะโห
จมูกอะไรครับเขาเรียกโล่ครับโหล
เฮ้ยโอ้โห อันนี้ปากมันแซ่บจริงนะเนี่ย
อะไรครับแซ่บอะไรเอ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมวาง คุณหมอช่วยพี่เดี๋ยวผมวางโดนช่วย
เดี๋ยวน้องเองเองเล่นไปเลยเดี๋ยวพี่ไม่เล่นละ
โอ้ยใจเย็นโหลช่วยอัพก่อนโหล
นี่ครับนี่ครับโอ้โหตีตีโอ้แล้วตีไม่เข้าเลยอะน้องพี่ตีไม่เข้าเลย เดี๋ยวลองอุ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวมาลองมาตั้งตรงนี้ก่อนนี่
เฮ้ยพี่
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้ละ
โอ้ แล้วนี่อะไรเนี่ยเป็นสว่านเหรอ
ไม่ได้ละเนี่ยครับเนี่ยครับเป็นหัวขุดดินครับหัวขุดดิน
โอ้ โหขุดดินมาซ่าน damage ไม่เข้าเลยหัวขุดดิน นี่นี่เอามาตั้งตรงนี้ดีกว่าเท่ๆนี่หัวขุดดินนี่
เฮ้ยพี่หยุดสคริปต์ก่อนหยุดสคริปต์ก่อนเชื่อผมหยุดสคริปต์ก่อน
โอเคอ่ะอยู่สคริปต์แล้ว
ผมผมเล่นมือในมือถือพี่มันมันมันอาจจะเลือกแหลกๆนิดนึง
คือเกมมันก็มีแค่นี้เหรอน้อง คือแบบว่าก็แบบว่าให้เราสร้างฐานปุ๊บแล้วมันก็ป้องกันบ้านแค่นั้นนะนะ
ใช่ครับ
โอ้โห พี่ก็นึกว่าแบบมันเหมือนพีพีอะไรเงี้ย
แต่ แต่ถ้าแต่ถ้าพี่ไปแบบลงบอร์ดอะไรเงี้ยแบบแบบไปติดบอร์ดอะบอกเลยพี่ได้ตัวราคาที่แพงโคตรโคตรเลยแหละ
เอาดีน้องโคตรๆเลยเหรอ
ใช่ราคาประมาณประมาณห้าหมื่นได้พี่
โอ้ยห้าหมื่นจริงไหมเนี่ย
ใช่พี่
และและเองมีไหมเองมีไหมเนี่ยเองมีไหมตัวห้าหมื่นเนี่ย เห็น
พี่ครับ
เห็น
ไม่มีครับ
ไม่มีได้ไงเห็นเองเองเล่นทั้งวันทั้งคืนไม่มีหรอโม้ปะเนี่ย
พี่ผมผมผมไม่เหมือนผู้ใหญ่พี่โหลผมก็ไม่ได้ติดขนาดนั้นโหล
โอ้ร้องไม่ติดวันๆร้องแต่ดำดอมเจเซียสคืออะไรน้อง
ครับครับโอ้ยอุ้ยตัวนี้ดีเลยอุ้ยสวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วตัวอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้พี่กดมาตัวราคาสองพันไม่รู้พี่ไปวางตรงนู้นเดี๋ยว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 เงินถึงแล้วเดี๋ยวพี่ไปวางใหม่
ดีเลย ไปเลย
ในในในเห็นเองเห็นว่าเองร้องร้องเพลงทั้งวันไหนลองร้องให้พี่ฟังหน่อยดิน้อง
โอเคครับ ผมไม่อยากลองอันนี้พี่เดี๋ยวเขาแบบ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 ว่ายังไงแบบโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอนหลุดมอนหลุดเดี๋ยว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 กันกันทันกันทันก่อน
ขอ ขอขอสักท่อนได้ไหมขอสักท่อนสักท่อนหนึ่ง
ดอบดอบอืมแค่นี้พอ
เอาเห็นเห็นก่อนหน้านี้ยังร้องแบบว่าแบบจัดจัดหนักจัดเต็มแล้วทำไมไม่ร้องจัดหนักจัดเต็มมาน้อง
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาแบบแบบว่าแบบดอบดอบเชดเชดแบบนี้ปะ
<laughs> ไม่เอาเอาเป็นเพลงเลย เห็นเองชอบร้องอ่ะเอาเป็นเพลงที่เอง
เราก็ไม่ได้ร้องขนาดนั้นโห
โอ้โหไม่ร้องขนาดนั้นนะพอพอตอนไม่อัดคลิปนี่ร้องไม่หยุด
<laughs> ใช่เหรอไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่ผมนะสำหรับผมว่า
โอ้ยมีแต่เองนั่นแหละ <laughs> ร้องทั้งวีทั้งวันอ่ะ
ไม่ใช่ผมครับโหลไม่ใช่ผมโหล
ว่าแต่ไอตัวห้าหมื่นนี่มันเป็นยังไงน้อง
เออเดี๋ยวผมไม่ดูรูปพี่ดูในแชทเลยเดี๋ยวผมส่งมาไอ้แบบไปแป๊บเดียวเลยปิ๊บอืมส่งละ
เฮ้ย ตัวนี้เหรอ สีแดงใช่ไหมนี่
ใช่ครับใช่ครับเป็นหน้าเพจของสว่านพี่เป็นหน้าเพจของสว่าน
ไอตัว ไอตัวนี้นี่นะห้าหมื่น
ใช่พี่
เองเองคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันห้าหมื่น
ไม่ห้าหมื่นก็แย่แล้วพี่จำนวนออกไม่เออไม่ถึงห้าร้อยอ่ะคิดไงอะ
แล้วแล้วคือยังไงต้องเล่นทั้งวี่ทั้งวันหรืออะไร ถึงจะได้ฮะน้อง
มันต้องมันต้องติดบอร์ดอะพี่ติดบอร์ด
บอร์ดคืออะไรหมายถึงว่าติดอันดับเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้อันดับเท่าไหร่อันดับหนึ่งเหรอหรือยังไง
อันดับเอ่อมีหนึ่งถึงร้อยพี่อันดับหนึ่งตอนนี้นะมันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเวฟพี่ได้อันดับหนึ่งร้อย
ก็คือถ้าติด อันดับที่หนึ่งร้อยก็ได้เหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
ไปเล่นเองไม่เล่นล่ะเองไม่เล่นให้มันได้เหรอน้อง
พี่ผมพยายามเล่นเลยพี่แต่ได้แค่เก้าสิบสองเวฟ
เอาแล้วปกติเอง
คือแบบ
เองเล่นยังไง เองเล่นคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับถ้าไปให้แบบไกลๆเหมือน top หนึ่งอ่ะคือมันต้องเล่นสองถึงสามคนไว้พี่
อ๋อสองถึงสามคนแล้วเองไม่หาเพื่อนเล่นเหรอน้อง
เหมือนผมมีเพื่อนนะพี่ผมไม่มีเพื่อนไงประเด็นน่ะ
เอา เอาแล้วเพื่อนเองไปไหนหมด
ผมมัน solo player พี่
อุ้ย solo player มาซานในนี่แบบว่าใส่แบบสาย alone เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ลุยเดียวเหรอ
ดูดูโลเลย
คิดว่าเฟี้ยวมากมั้งเอ้ยไม่ใช่ครับน้อง
ใช่ครับ
แล้วแล้วทำไมเอง
เออก็เพียงพอตัวแหละครับ
อุ้ยอุ้ย แล้วทำไมเองไม่ชวนเพื่อนมาเล่นอ่ะ ตุ้ยนุ้ยอ่ะตุ้ยนุ้ยอ่ะเห็นตุ้ยนุ้ยเมื่อกี้เข้ามาด้วยนะ
โอ้พี่หวังหวังไม่ถือว่าเป็นจะเล่นโหล
แล้วทำไมตุ้ยนุ้ยไม่เล่นฮะ
แต่มันมันไปติด FiveM พี่
โอ้ยตุ้ยนุ้ยเล่น FiveM ด้วยเหรอ
ใช่ครับมันมันแบบมันแบบแบบว่าแบบมันแบบเกินเกินไงแบบมันอยากโชว์ของไงประมาณนั้นอ่ะ
โชว์ของคืออะไรวะโชว์ของ
มามาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมวางตัวอย่าง godly เลยพี่ดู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 ดิ
โอ้อะไรวะเนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆคืออะไรเนี่ยหัวทีวีสีแดงโอ้โหเอ้ยเอาเป็นว่า
ใช่ครับ
ไหนๆเองก็แบกพี่ละเองเหมือนไม่ให้พี่เล่นเลยงั้นพี่พี่ไปนอนละเห็นปะ
เออใจเย็นโลโลโลพี่ก็อัพตัวให้ตันสักตัวหน่อยพี่ผมผมจะได้ภูมิใจโหล
เอา อะไรนะพี่อัพตัวให้ตันผมจะได้อะไรนะ
ผมจะได้ภูมิใจพี่พี่ไม่อัพตัวตันผมก็ภูมิใจดีประเด็นน่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหภูมิใจเลยเหรอ
พี่อาจจะทำพี่อาจจะฟ้างี้เอ้ยแบบจะหลุดเข้าฐานและโอ้ยเดี๋ยวนะโดนสตัน
โอ้ เองพูดเลยของเองวะน้องเองลบไปหมดแล้วอะ
คือแบบมันชาวล็อกไงเอาบอกเย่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 เฮ้ยไม่ใช่หนูไม่ใช่คนบ้าครับ
เอาเป็นว่าทุกคนครับเดี๋ยวพี่ไปทำการนอนนะเดี๋ยวมาดูครับว่าอีกยี่สิบนาทีจะเกิดอะไรขึ้นจะผ่านหรือเปล่าก็ความหวังอยู่ที่ไอเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวพี่ขอตัวไปนอนแป๊บเอาเป็นว่าเดี๋ยวจบแล้วทักมาแล้วกันนะน้อง
พี่ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ easy เลยอ่ะ
A few moments later.
เฮ้ยตื่นแล้วอ่ะทุกคนเอาอ่ะว่าแต่เดี๋ยวนะตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้วทุกคนคือพี่แบบเป็นวูบหลับแป๊บเดียวนะแล้วดูเงิน หกหมื่นสามพัน เกินครึ่งแสนอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยเวฟสี่สิบแปดเดี๋ยวนะโอ้โหแล้วอะไรเต็มเมืองไปหมดเลยเนี่ยฮัลโหลไอไอเหลี่ยมน้อง
มัน easy มากเลย
ว่าแต่มันมันจบจบจบที่เวฟเท่าไหร่เนี่ย
ครับครับ จบไปมาสิบครับเนี่ยใกล้จบแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
โอ้ยจะ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลิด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 
โอ้ยอะไรอะไรอ่ะโอ้ย เฮ้ย
หายเร็วชิบหายเร็วชิบหายเร็วชิบหายเร็วดิชิบหายเร็วชิบหายเร็วแพ้แพ้แพ้
เฮ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเรา เฮ้ยอย่าอย่า
แพ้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 
อย่าแพ้น้องอย่าแพ้เงินพี่ต้องหกหมื่นพี่ทำอะไรได้ไหมพี่ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย
ไม่ได้แล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วตัวอะไรอ่ะโอ้ ปับอ่ะ
นี่ไง wave ที่ wave สี่สิบเจ็ดเนี่ยผมกลัวมันเป็นแบบนี้เลย
เอาไอเหลี่ยมแล้วบอกว่า easy อะไรเนี่ยแล้วได้อะไรมาเนี่ยคือพี่แพ้แล้วได้เงินมาสามร้อยได้ไข่มาร้อยยี่สิบห้าโอ้โหคืออะไรอ่ะแล้วแล้วทำไมเองทำอย่างนี้เองบอกว่า
ไม่
easy อุตส่าห์ AFK เลยรอเลยเนี่ย
ไม่เลยพี่โหลมัน wave สิบเจ็ดเราเราปล่อยเราปล่อยมันมาโหล
ไม่ไม่แล้วแล้วเมื่อกี้คืออะไรกระสือกระสือลอยได้เหรอหรืออะไรอะน้องมันทำไมมันไหวอย่างวะฮัลโหล
มันเลยจริงอ่ะ คือ wave สิบเจ็ดห้ามเอาคิดเลย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มันคือตัวอะไรวะทำไมมันวิ่งโคตรไวเลยอ่ะคือพี่กำลัง
อืม เอาแบบนี้ลงใหม่ไหมพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตัวหยุดเวลาไป
โอ้ ตัวไหนก็ไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆคือตอนเนี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันโอเคไหมสำหรับวันนี้ที่พี่เล่นไปก็รู้สึกว่าคร่าวๆมันก็คล้ายๆกับ All Star นะก็คือแบบว่าแนวแบบว่าตั้งตัวละครแล้วก็ป้องกันฐานเราของเรานะครับผมก็คือเกมไม่ค่อยมีอะไรนะไอ้ส่วนที่สนุกจริงๆก็คือนี่เลยกาชาเนี่ยแหละสุ่มเนี่ยแล้วเปิดเนี่ยแต่ว่ามันโอกาสมันยากเกินดูดิ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแบบถ้าพี่เติมไปตอนเนี้ยคือแบบว่าเหมือนเสียเงินฟรีแน่นอนเพราะว่าเปิดไม่ได้เลยเพราะว่าดวงไม่มีจริงๆนะใครดวงดีก็ลองมาเปิดกันได้นะแต่สำหรับพี่ว่าคงอาจจะไม่ได้เติมนะสำหรับเกมนี้แต่ก็ไม่แน่นะแต่ว่าถ้าคลิปหน้า อี พี สองที่พี่ยังเล่นแบบนี้อยู่พี่อาจจะกลับมาเติมนะสำหรับใครที่อยากให้พี่เล่นแบบนี้อีกนะก็กดไลค์ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะขอสัก สองพัน ไลค์แล้วกันเดี๋ยวพี่จะกลับมาเล่นนะถ้าครบ สองพัน ไลค์เดี๋ยวพี่กลับมาพี่จะเติมแพ็คนี้นี่สักประมาณสิบกล่องยี่สิบกล่องแล้วกันเอาเป็นว่าน่าจะเติมประมาณสัก สี่พัน เกมนะถ้าเกิดถึง สองพัน ไลค์นะเดี๋ยวพี่จะกลับมาเล่นทันทีเลยนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะต้องบอกเลยว่าไอเหลี่ยมเนี่ยมันบอกว่ามันแบกแต่มันไม่แบกไหนเองบอกจะแบกพี่ไงน้อง
ไม่ กด auto skip ค้างไว้ไงประเด็นน่ะ
เอาใช่หรออันนี้อ้างหรือเปล่า
มีหลักฐานในคลิปพี่นะโหล
อ่ะใช่เหรอเดี๋ยวพี่กลับไปดูคลิปดิเฮ้ยไม่ได้กดไม่ได้กดน้อง
ได้ ไม่ ผมเห็นผมกดเลิกกดไปแล้วนะเว็บสี่เจนเนี่ย
ไอ้อ้างหรือเปล่าอ้างหรือเปล่าฮัลโหล
ไม่ค่ะพี่อ่ะอ่าเป็นเพราะพี่เลย
แล้ว โอ้ยอีกโทษพี่อีกแล้วอันว่าถ้าพี่กลับมาเล่นกับเองอีกเดี๋ยวรอบหน้าพี่จะเล่นแบบตั้งใจเล่นกว่านี้ละคือเองไม่ให้พี่เล่นเลยอ่ะพี่บอกพี่ขอเล่นแต่เองบอกจะแบกไงแต่ก็แบกไม่ไหว
ครั้งหน้าเดี๋ยวผมให้พี่ solo hard เลยโดแต่ผมขอไปเข้าไปอยู่ด้วยขอไปเป็นภาระ
เฮ้ย โอเคได้น้องงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ได้ครับ
สำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับโจมมั่ว